สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลําเพลิน OFFlClAL นะคะคูเปอร์ดีใจไหมเอ้ยมาค่ะพี่น้องโอ้ยอีพอแล้วจอบหนูแล้วตั้งกล้องแล้วค่ะพี่น้องค่ะอรุณสวัสดิ์
เพื่อล่ะ
มาแล้วครับดารานักร้องดัง
เก่งๆขี้เอาเอาอะไรมาถามหาเปิด
โอ้ดาราไข้อ่อน
ดาราค่ายอ่อนเรื่องงานเพื่อใส่เป็นนางเอกเลยเด้
อ่า
ยังนา
อืม
ภาคสองเลยบ่
แม่
ค่ะ
ภาคสองนี่เป็นนางเอก
เป็นผี
ฮะ
เป็นผีค่ะ
เป็นผีได้บ่
อยู่ในสางเลย
ค่ะ
ผีอยู่ในสระ
มาไปเบิ่งรูปเจ้าคนเมนดีดีรูปกางเกงแดงไหม
อืม
เฮ็ดให้แหน่เฮ็ดแบบสูทเตรียมตัวทำงานเออสูทแดงสูทวัยรุ่น
ใส่สูทบ่เอ อ พี่น้องคะอย่าไปเสียบหนูนะคะเพราะหนูใส่ AI ตัวสีว่าว้ายผมแบบก็จะมาหุ่นดีเลยเออผมแบบสวย
ใส่สูทได้เวลาทำงานแล้วเด้อ
ฉันไปเที่ยวไหนมาซั่น
เออ
ได้เวลาทำงานเปิดวงแล้ว
เออ
ใส่สูทงามๆ
เบิ่งหุ่นหลากับหุ่นหลาอยู่ในภาพเนี่ยมันบ่คือกันเนาะ
เบิ่งหุ่นอีนั่นก็หีเฮ็ดอ่ำต่ำ
<laughs>
บัดตัวจริงน่ะพอสองนิ้ว
อืม
เอาคือตื่นแต่เช้าแท้
เช้าจั่งใดเก้าโมงครึ่ง
คุมื้อมึงคือบ่ว่าจั่งซี้
เอาล่ะพวกหลานก็มาเก้าโมงสี่สิบเก้าโมงสามสิบตลอดเลยล่ะ
กูถามแหน่มึงมาแต่จักมื้อปกติมีแต่เที่ยงแต่บ่าย
บ้าล่ะมาเก้าโมงสี่สิบตลอด มันแล้วแต่มื้อมื้อนี้มันครึ้มมันก็เลยคือจั่งมันนั่น
โอ้ปวดหลัง
เอาแม่บูดไปไส
กลับบ้าน
ตั้งกินข้าวแล้วบ่
ป่นกบป่นกบ
กินเป็นบ่ป่นกบ
กินเป็นหนึ่ง
หึ
ฮะ
กบหนึ่งกบ
อันหนึ่งกินเป็นป่นกินบ่เป็น
กินเป็น
เจ้า
ปิ้ง
นึกว่า
ภาพสิบสองธันวาอยู่ไสนี่
กับ สิบสองธันวาอยู่ไหนไม่รู้
แลนคานั่นน่ะซับแลนคา
ร้อยเอ็ดบ่
ร้านลุงเกษตรลาน
ชัยภูมิ
เอ้ยพูดว่าผู้นั้นค่ะการเดินทาง
โอ้
อ๋อผู้เล่นค่ะแซ่ซื่อๆลืมฮอดมื้ออันมื้อวันที่สิบสองธันวาพี่น้องเจ้าภาพเพิ่นเคลียร์สถานที่แล้ว
เออ
อยู่ภูแลนคา
ตอนนี้งานก็เข้าเรื่อยๆเนาะสำเพิ่นโชว์เราเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆครับพี่น้อง
แม่นค่ะ งานเข้าทุกวัน อยู่ที่ว่ามติสิเป็นจั่งใดโทรถามซุมื้อ
เห็นเห็นฉากไปเมื่อวานเห็นฉากไป
เห็นแล้วผีเสื้อ
ป๊าด
เอ้าเพิ่นคือได้เอาออก
มันย้านลมก็เอาลงมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็สิท่าติดตั้งในโดมเทื่อเดียวมื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อ
อ๋อ พี่น้องมื้อมื้อนี้มื้ออื่นนี่เป็นมื้อซ้อมวันสุดท้ายของ
สาวน้อย
สาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
วงใหญ่เลย
มื้อนี้กับมื้ออื่นล่ะซ้อมมื้อสุดท้าย
เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเคลื่อนเวทีออกแล้ว
มื้ออื่นเขายกเวทีไปพู้นแล้ว
ยก 16บ่
แสดงว่ามื้อนี้คืนมื้อนี้สุดท้าย
สิบหกเช้า
มื้อนี้สุดท้าย16เช้าก็ไปเคลื่อนไป
ป๊า
จึเอาอันนั้นไปพู้น
ด
เอาอันนั้นเข้าหั้น
อืม เพราะว่าเวลามันน้อยแล้วเนาะต้องต้องฟ้าวแล้วเพราะว่า
สรุป
สงสารแต่พวกที่คอนวอยล่ะ
แล้ววัน วันที่สิบเก้าก็มีกลุ่มปิดนะคะ แต่ว่าใช้ฉากวงสอง
อืม
ใส่ฉากวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ฉากวงสองพี่แป๋วบอกว่า
ต้องไปติดกระจกเพิ่มเลยเนี่ย
อันที่เราเฮ็ดเนี่ยคือเป 80%เดะแต่ว่าอีก 20%รอติดเพชรเพิ่ม
18 อะฮะ รอติดเพชรเพิ่มป๊าด
อืม
ยังไม่เต็มร้อย
แล้วก็แค่ส่วนเดียวที่ที่มาเนี่ยแต่ว่าบ่ทันเบิดเลย
อืม บ่เบิด ยังบ่เบิด
ยังไม่หมดเลย
ข้างขางมันท่านมีอยู่
เอา
หลังจากไลฟ์สดแล้วเพิ่นก็สิ
อา
เอากลับไปติด
เอากลับไปติดเพชรใหม่อีก
คือไลฟ์สดเพิ่นเอาฉากนี้เลยแม่นบ่ฉากใหม่เลยบ่
แม่นแม่นค่ะ
โอ้
ลำเพลินโชว์แต่ว่าไลฟ์สดแล้วก็ต้องตีกลับไปกรุงเทพ
พี่น้อง พี่น้องสิได้เบิ่งก่อนหมู่เลยครับผู้ใดเข้ากลุ่ม
เออว่ะ
เข้ากลุ่มได้ดูก่อนเพื่อนเลยนะครับ
น่าจะมาอีก
อืมเอ้ามื้อนี้คือเอิ้นง่ายจบเกีย
ระบบเต็มๆแล้วก็แสงสีเสียงฉาก
นั่ง
ของสาวน้อยลำเพลินโชว์
เห็นหม้อง เห็นหม้องเห็นหม้องเขาเจ้าใช้ไว้บ่กรอบที่เป็นเหล็กอะ
อืม
อา
เขาเจ้าใส่
อันนั้นใช้จอ LED แม่นบ่
จอ LED ไว้ท่าใช้รถเครนยกแล้วบ่ได้ถอดประกอบแล้ว
อืม
ป๊า
อ๋อใส่เป็นแผงจั่งซั้นเลย
ด
แม่นจ้ะเอาลงเอาขึ้น
เอาเวลาขนเด้บัดนี้
เอาลงเอาขึ้นเป็นชิ้นเลย
เจ้าคือรู้คักกว่าหมู่แท้พี่
อ๋อ
เอาพี่แป๋วเลาบอกเมื่อวานนี้
ก็ยกขึ้นเป็นชิ้นนะ
เหรอ
ยกขึ้นเป็นชิ้นเลยนะ วงใหญ่ก็เหมือนกัน
คือไม่ต้องถอดออกแล้ว
แม่นุชถอยรถเครนใหม่
อ๋อ
สองคันเลย
สองคัน
ถอยรถเครนแล้วก็ต้องเป็นรถตู้ทึบนำเดะเวลาเอาขึ้นน่ะเห็นบ่
เขาจัดไปแล้วเขาไป
เป็นเป็นคือจั่งเขาเจ้าเอามานี่แหม
จะเห็นว่าเขาไปอบรมน่ะสามสี่คน
อืม
คน
อืม
อืม
ขับรถเฉพาะคนขับรถเครนนะ
ครับ
ต้องมีการอบรม ต้องมีใบเซอร์ถึงจะขับได้
อา
ที่ว่าพี่แป๋วส่งขึ้นรถใช่ไหม
ครับ
ใช่
อืม
มีอ้ายอิหยังก่อเลาล้อหล้าดีดีนะ
ตอนนี้มันก็สิใช้เวลาน้อยคือมันบ่ต้องถอดประกอบไม่ยกขึ้นเป็นแผงเลยบัด
แม่นๆถ้าจั่งซั้นก็สะดวกเลยแหล้วบัดนี้บ่ต้องถอดประกอบดอกยกขึ้นเป็น
แม่น
บ่ยาก
แผงเนาะ
ใส่คนบ่หลาย
อืม
ปีนี้สาวน้อยบ่มีฉากเลยสาวน้อยลำเพิ่น
สาวน้อยเป็นระบบดิจิตอล
สาวน้อยเพชรบ้านแพง อืม
ปลดพนักงานฉากออกไปครึ่งหนึ่ง
แม่น
ดิจิตอลแบบดิ
บ่ครึ่งเด้ปลดหมดเลย
ปีว่างหั้นพี่น้องเห็น
ปลดเบิดเลย
ปีว่างหั้นพี่น้องเห็นจอหลายปานใดมันสิคูณขึ้นอีกสองเท่า
เหลืออยู่ 3-4 คนติ อืม
จอ
ครับ มันเป็นระบบไฮ
คูเปอร์ก็มักเพราะคูเปอร์เนาะเปอร์
ไฮเทคไปแล้วเนาะ
บ่เปิดมัน
เป้อเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย
กิ่งเอา
กลิ้งเป็นลูกขนุนเลยนี่
อะเอาอีกไหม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 
ขึ้นโนนนี่บ่ต้องย้านเดะกลิ้งยามลง
เปอร์ก็ทัดคืนแหน่
บ่ยามลงนี่บ่ต้องคิดยากเดะกลิ้งลงเอาขึ้นกันขึ้นโนน
เอ้าเอ้า
ตัวน่ะโอ๊ย
โอ๊ย
ตาซังเนาะ
มันนั่นอ้วนจนย่างไปบ่เป็น
เบิ่งแหน่เพิ่นหยอกหมาเพิ่น
อ้วนจนย่างไปบ่เป็น
อืม
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ไปกินข้าวไสมื้อนี้
นี่แหล้วหม้องเก่านี่ล่ะ ไปร้านเก่าร้านเดิมนี่แหล้ว
ร้านข้าวมันไก่ติ
นี่ร้านใกล้ๆนี่พวกเรา
หิวข้าวไหมหิวข้าวไหม
ไปร้านปลาเผา
เอานวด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 แผนโบราณ
มันเปิดบ่บุมื้อนี้
หือ
นี่ เลยไปนี่ร้อยเมตร
ร้านร้านบอสโจบ่ร้านลาบเป็ด
อ๋อ อ๋อ
บอสโจลาบเป็ด
ไม่ใช่ มื้อนี้อั่นแม่บูดบ่อยู่ติ
รู้แล้ว
เอ้า อีพ่อคือตั๋วหล้าแท้ซั้น
ตัวว่าจั่งใด
แต่ว่าแม่บูดกลับบ้าน
เอ้าผู้ใดว่าแต่หึงบ่ทันได้ว่า
หล้าก็เชื่อแหล้ว
ตัวได้แต่มึงแค่นั้นล่ะป้อมแปมเอ้ย
บ่ทันได้ว่ากลับบ้านอยู่
พ่อเลาว่าเนาะแม่บูดเลากลับบ้านหล้าก็เชื่อเบิดทีป
เลาขึ้นไปรีดผ้า
อ๋อ
เป็นไง
เมื่อเมื่อคืนบอสก็มาดู
อืม
แสดงว่าอีพ่อตีรถมาจากอุดร
เปอร์แต่ตั้งมาพี่น้องนะ
อยู่นำกันได้แต่กี้
เลาจักปีแล้วพ่อ
ไอ้เดมบ่
อายุเจ็ดปีพี่น้องนะปีนี้อายุเจ็ดปีนะน้องคูเปอร์ลูกสาวแม่ปอมแปม
แม่นจ้ะ ป๊าด แต่ก่อนเสี่ยเพลเลาก็อยู่นำบ่
อยู่นำกันก็ได้ข้อย
ป๊าดเจ้าคือรู้จักคนหลายแท้พ่อ
ฮะ
เจ้าเลาคร่ำหวอดเดะ
จักคนหลายแท้
เลาคร่ำหวอดเดะ ไม่ดับไม่สูญไม่หายไม่ตายละติน
เออ
อยู่ทุกยุค
อืมรู้จักว่าเสียงแถว
อืม
อยู่
หมู่เจ้าคือหลายแท้วะ
เอ้า กูสิหกสิบแล้วแหม รู้จักหลายแท้เนาะ กูบ่ได้จีบผู้เดียวคือมึงเนาะ
เอ้า เจ้าก็สิจีบไปเบิดติ
จีบแม่นเบิดแหล้ว
เจ้าสิเสียงแผ่วติ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้ายเซียงแพ้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เลาเว้าดีดีเดะอ้ายเซียงแพ้ว
เว้าดี
ลำก็ม่วน ร้องเพลงก็ม่วน
โอ้แต่กี้เลาเป็นนักร้องอยู่พ่อ
บ่ ก็เป็นตลกในวงอยู่นำวงนำกัน
เป็นโฆษกเป็น อืม
ไอ้เสียงเพียวนะ
แม่น
อืม
โอ้ มาแล้วแอดมินแบ๊ว
Good morning
แอดมินแบ๊วมาแล้ว อาบน้ำแล้วแอดมินแบ๊ว
นอนตีสี่เมื่อคืน
ป๊า
คูเปอร์
เจอกันใหม่ครับ
ด
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไปขอนแก่นมาเนาะไปขอนแก่น
ไปหยังไปหยัง
เอาฉากไปเฮ็ด
สร้างอันใดอะ
อั่น เอาผ้าอิหยังบุไปให้เพิ่นอยู่ขอนแก่น
โอ้ ที่โต้งมันส่งให้เขาน่ะบ่
อ๋อ
ฝากไว้นะครับพี่น้อง
เจอกันใหม่ครับ
วันที่ 19เข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มปิดได้พี่น้องเด้อได้ชมฉากสดๆ